ภาพบาดแผลของขอทานชาวจีนที่ถูกจับได้พบว่าบาดแผลมีลักษณะคล้ายกันครับก็คือมีแผลคล้ายไฟไหม้เกือบทั้งตัว รวมถึงมีความพิการที่มือและเท้านะครับ มีข้อมูลในโลกออนไลน์ครับที่ระบุว่าเคยไปเรียนที่จีนและเคยเห็นขอทานมีบาดแผลจำนวนมาก บาดแผลมีสองแบบก็คือแผลคล้ายถูกไฟไหม้ทั่วร่างกายหรือถูกน้ำกรดลักษณะคล้ายมีความตั้งใจทำให้เกิดบาดแผลเพื่อมาประกอบอาชีพขอทานหรือไม่ครับ
ทีมข่าวไทย พี บี เอส ตรวจสอบข้อมูลกับนายแพทย์จุมพจน์ อุรุพงษาค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลตำรวจ อธิบายถึงความแตกต่างของแผลทั้งสองแบบว่า ทั่วๆไปถ้าเป็นบาดแผลที่เกิดจากไฟไหม้จะเป็นข้างเดียวกัน เช่น ถูกไฟไหม้ข้างซ้าย ก็ต้องเป็นทั้งแขนและขาข้างซ้าย หรือถ้าเป็นทั้งสองข้างก็จะต้องมีแผลตามลำตัวด้วย ส่วนถ้าเป็นบาดแผลที่เกิดจากน้ำกรดตามลำตัวมักจะไม่เป็นแผลทั้งหมด เพราะว่ามีเสื้อผ้าป้องกันใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเป็นแผลเฉพาะจุด เมื่อถามว่าแผลทั้งสองแบบที่กล่าวมานั้นทำให้มือพิการหรือมีลักษณะมือด้วนได้เลยหรือไม่ แพทย์ระบุว่าก็เป็นได้ทั้งสองกรณี ถ้าหากเนื้อตายก็จำเป็นต้องตัดทิ้งค่ะ
ช่วงแรก อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของสี หรือว่าการที่เป็นแผล คือถ้าเป็นกรดในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีผิวหนังที่ สีดำเขม่าไม่มีอะไรพวกนี้ครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นก็ก็เป็นแผลเล็กๆแผลเละๆแบบว่าเป็นแดงๆไปเลยอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเนื้อหลุดอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็นแผล จนเป็นแผลเป็นแล้วอะครับ มันแทบจะไม่แตกต่างอะไรก็คือเป็นแผลเป็นกันที่ไม่มีผิวหนังมันก็จะเป็นการหายด้วยแผลเป็นอ่าที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับแผลเป็นดึงรั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ
แต่การที่
ก็
นิ้วจะกุดมือจะด้วนทั้งสองกรณีทั้งไฟไหม้แล้วก็จากน้ำกรดก็
สามารถทำทำให้เกิดได้ครับผมก็คือมันสามารถทำให้เนื้อตายจน
ทำได้ทั้งสองกรณี
อ่าจำเป็นจะต้องตัดหรือว่าหลุดไปเองก็ได้เป็นไปได้ครับผม
กรณีขอทานจีนที่จับตัวได้ไม่ยืนยันนะครับว่าบาดแผลตามร่างกายของขอทานจีนนั้นเกิดจากอุบัติเหตุหรือความตั้งใจทำให้ร่างกายเกิดบาดแผลเพื่อประโยชน์ในการขอทานเพราะหากเทียบกับความเจ็บปวดแล้วแพทย์บอกว่าใช้เวลาในการรักษาร่างกายนานหลายปีครับกว่าเนื้อใหม่จะขึ้นมาทดแทนซึ่งผู้ป่วยโรคนี้จะทรมานกว่าโรคอื่นๆนะครับเพราะต้องผ่านการผ่าตัดนับครั้งไม่ถ้วนและต้องใช้เงินรักษามากกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไปครับ